เชิญ
เชิญค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษของเราจริงๆนะคะ โอ้โหเชิญค่ะไปเลยจับคู่เลย
เชิญครับ
เกมนี้ มีชื่อเกมว่า Big C ลดกันมันระเบิดนะคะ ทั้ง3คู่ฟังกติกาให้ดีนะกติกาคือ บอกว่า Big C ให้มือจับหัว Big C จับหัว ลดกันจับไหล่ มันระเบิดอะไรที่มันทำให้เราระเบิดได้จับสะโพก นะคะ Big C
สี่
ลดกันมันระเบิดถ้าบอกว่ามันระเบิดมันระเบิด
ลดกันมันระเบิด
ลดกัน Big C นะคะ
ครับ
แต่ คุณลูกค้าที่ขึ้นมาจะเป็นผู้ถูกจับ เราจะให้คุณดาราเป็นผู้จับคุณนะคะ
ครับ
คุณห้ามช่วยใดๆทั้งสิ้นคุณต้องยืนนิ่งๆแข็งๆเอาไว้นะคะที่เหลือคุณดาราจะเป็นคนจับนะคะทำตามคำสั่งโอเคซ้อมก่อนไหมซ้อมก่อนไหม อะไรนะคะ มีตกรอบด้วยนะคะตกรอบก็แค่ได้ของรางวัลชิ้นเล็กหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชนะเราจะจัดเซตใหญ่ให้เลยนะคะพร้อมไหมคะซ้อมก่อนเนาะ ซ้อมก่อนรอบหนึ่งเชิญค่ะ Big C ฮึบ เห็นชัดเจนนะ ข้างล่างช่วยได้นะช่วยแบบบอกไกด์ได้ Big C ลดกัน มันระเบิดเอ้ย
เอ๊ะ
อยากไปยืนแทนน้องจริงๆเรารู้ด้านนี้คิดใช่ไหมหัวเราะเสียงดังมาก
ครับ
อยากไปยืนแทนน้องที่อยู่กับน้องเชียร์แหมคิดกันไปเรื่อยนะคะ มันระเบิด ลดกัน Big C อันนี้คือซ้อมคราวนี้เอาจริงแล้วนะคะคราวนี้เอาจริงทุกคนช่วยกันจับผิดด้วย คู่ไหนตกรอบเราให้ทำอะไรดีไหมทำโทษดีไหมอย่าดีกว่าเนาะสงสาร <laughs> สงสารนะคะพร้อมแล้ว Big C Big C มันระเบิด Big C ลดกันมันระเบิดลดกัน มันระเบิด Big C มันระเบิด ระเบิด อ๋อยังเหรอ
มีระเบิดจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่มี ดูทุกคนแบบว่ากำลังแบบอึ้งกันอยู่ Big C Big C Big C มันระเบิดเรารู้สึกว่าเราจับอยู่แค่สองที่นี้นะคะ ลดกัน ทำไมไม่ผิดเลยอ่ะให้หมดเลยดีไหมคะ ดีค่ะงั้นปรบมือให้กับทั้งสามคู่ให้หมดทุกคนเลยนะคะ
เย้
เย้ มอบของรางวัลเลยเพราะฉะนั้นทุกคนได้เท่ากันหมดเลยนะคะเป็น gift set น่ารักน่ารักจาก ดารารับเชิญของเรา เย้ ขอบคุณค่ะปรบมือให้กับคุณลูกค้าของเราด้วยนะคะที่ขึ้นมาร่วมสนุกกันวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทั้ง3ท่านให้ฝากอะไรสักนิดนึงตัวแทนก็ได้ค่ะเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็กิจกรรมที่มาร่วมสนุกกับพวกเราด้วย